ป้าทำเมนูอะไรครับเนี่ย
ผัดข้าวกุนเชียงผัดคะน้า
ผัดคะน้าผัดข้าวกุนเชียง
ลูกค้าสั่งสี่เจ้าห้าเจ้าเลยกระทะนึงอะ
โอ้สีสันน่ากินมากครับหอมลืมเลยนะอันนี้ โอ้
ลูกค้าเนี่ยคอยเนี่ยหนึ่งคนสองคนสี่คนห้าคนลูกค้าคอยอยู่
โอ้ลูกค้าคอยอยู่นะครับ กระทะใบบัวเลยครับนี่ นี่เรามีงานข้าวผัดนะครับวันนี้
เดี๋ยวค่ะอาจารย์มาตัก
โอ้ดูเม็ดข้าวเลยครับ ข้าวผัดนี่นะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ต้องเอาแข็งๆนะครับ เพราะ
ถ้าข้าวนิ่มนะ
โดนกระทะไปปุ๊บข้าวมันจะกระเด้งเลยนะฮะ
เนี่ยข้าวลุงถุง
มันกระเด้งตัวใครตัวมันเลยนะ นี่ครับเชฟ เตรียมจานครับ เตรียมจาน
หนึ่งจานมา
อร่อยแน่นอนครับ
ได้
ข้าวผัดกุนเชียงนะครับวันนี้